เริ่มเหลืองละเริ่มเหลืองนิดหน่อยแล้วนะคะ เราก็จะให้น้ำมันมันแห้งไปเลยให้มันเหลือง
ไก่รวนไป
เสียดายไม่ได้เจอน้องเนาะ ตักมันชอบ
มันหน้าคุณแม่เดี๋ยวเราทำไป
นะตักเอ้ย เจ๊ขอโทษนะ <laughs> ดันมาทำวันที่ไม่ได้เจอกันเมื่อวานเจอกันก็ไม่ได้ทำอะไรมันจนอ่ะ
อืม
จนอ่ะรู้จักคำว่าจนไหม
โอ้ยเราจะได้วิทยาได้ทีนี้
จนงานจนงาน ตัว200นาง
อืม
เต็มกล่องโฟมล้นอุดจุดเลยตัวอย่างใหญ่ตัวแบบอ้วนเนื้อเยอะ เขาไอ้ต้มเจ็ดใหม่ๆครับ เป็นนึ่ง ที่จะใส่ผงชูรสไปเกลือนิดนึงน้ำปลานิดนึงจ้ะ รวนแบบไม่ต้องใส่กระเทียม ไม่ต้องใส่กระเทียมรวนแบบนี้ เดี๋ยวก็ คลุกก็น้ำพริกปลาฉลาดปลา
อาหารก็ทำไป
นี่กำลังจะปั่นพริกแกงจากทุกคน วันนี้มีปั่นพริกแกงทั้งหมดนี่นะคะ เราแกะเราล่างพริกเราล่างทุกอย่างล้างหมดนะคะแค่น้ำล้างสะอาดเลย นี่ทุกอย่างหั่นไว้แล้วล้าง ทุกอย่างเลย สะอาดแน่นอน พริกแกงโคราช แล้วเดี๋ยววันนี้ปลาจะเข้า 4,000 ตัวเดี๋ยวจะมัดปลาเท่าไหร่เล็กเลยวันนี้ พริกแกงนี่ แต่ว่าสักหน่อย อ้าวดับจ้อยก็ไปพิษทางให้
แม่ก็ได้
<laughs> กูกระไดเนาะ ไม่มีอาชีพเลยอ่ะ
เนาะ
บางทีมันก็หลงผิดนะคนเฒ่าเนาะ พี่ก็หลงผิดป่ะ
แม่ ไม่เฒ่าก็หลงหนูก็หลงเหมือนกัน
โอเค หลงทาง มันกลับบ้านได้
แม่ก็ให้ร้องเพลงเวลาทำกับข้าวมันจะได้สามี
กูลอกมาตลอดทำไมกูได้แต่ผัวเด็ก ก็ผัวเดี๋ยวจึงกุศโลบายให้ผัวเดี๋ยวที่ลืมหน้าลืมหลังที่ ลวกนั่นลวกนี่มากกว่า ความร้อนนะ
นะ สีสันสวยงาม
ต้องให้มันดูเหลืองๆไหม้ๆนิดนึงด้วยนะ
จ้ะ
มันจึงแซ่บ
นี่เป็นม้วนก็ได้
เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วอีกทีหนึ่ง ทำไว้เลย แล้วก็กินยาวเลยวันนี้ ทีเดียว
กินอย่างเดียวเลยเหรอแม่กินยาว
เปล่าก็มีปลาทูทอดมีปลาเค็มทอดเดี๋ยวมีน้ำพริกปลาฉลาดเดี๋ยวมี ขัวเนื้ออันนี้ขัวเนื้อใส่กระเพาะใส่หน่อไม้ดองจ้ะ ตอนนี้ไปเจอตลาดซื้อของน้อยที่สุดเลยอะ ซื้อเนื้อมาโลนึงแม่ค้างงซื้อกุ้ง2 โลงง ซื้อหมู2 โลงง <laughs> ปกติไปหอดเป็นคนชอบตุนน่ะ ฉันเป็นคนชอบ ทำอะไรเผื่อ เหลืองเลยนะทุกคนโอเคแล้วนะ โอเค ใส่นี่เลยเอาเราจะเอาน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำมันมันจะมีความเค็มของน้ำปลา ให้มันติดเข้าไปในนั่น ลูกน้องฉันชอบซาวเข่าก็น้ำมันหมู <laughs> เวลาทอดปลาเค็มปลาล่าปลาอะไรมันก็ชอบ
เจ๊เอาใส่ไปด้วยนะ
เสร็จแล้ว โอเคเบาแก๊สให้แม่นิดนึงลูก จะพัดกะเพราต่อเลยด้วยกระทะนี้